ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ
ตอนนี้นะคะเราจะ ไปให้ครูผูกสายสิญจน์นะคะ
เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมา
ไปกันเลย
อ่ะมันคือการให้ศีลให้พรเวลาเราจะเขาเรียกอะไรประสบความสำเร็จหรือโชคดี อะไรสักอย่างเนี่ยในชีวิตเราเนี่ย ดังนั้นก้าวแรกพวกเธอเพิ่งจบในระดับชั้นป .หก
โอเค
นะ นะครับเมื่อก่อนไม่มีหรอกมันต้องจบปริญญาหนูต้องผูกข้อไม้ข้อมือกัน นะแต่ว่า ก็มันก็มันก็อีกบทบาทของชีวิตหนึ่งที่เรากำลังจะผ่านไปช่วงชั้นอนุบาลก็ชีวิตหนึ่งถูกไหมตอนนี้เรากำลังผ่านไปอีกช่วงชั้นชีวิตหนึ่ง
ตอนนี้นะคะเราจะไปให้ครูแดงผูกสายสิญจน์ให้นะคะไปกันเลยค่ะ
อ่าขอให้สุขภาพแข็งแรง อยากจะไปสอบที่ไหนก็ขอให้ติด เดินทางปลอดภัย ขอให้ ประสบความตั้งใจ
เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
นะครับนะคุณกันได้วิชาความรู้จากนี้เยอะมากนะได้ศาสตร์มนตรา อ่าเรียนดนตรีไทยเลยนะเพราะฉะนั้นนะครับรักษาไว้นะครับนะ ก็ อะไรดีอะไรไม่ดีเรารู้แล้วเดี๋ยวจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับให้เลือกเพื่อนที่ดีเลือกอะไรที่ดีให้กับตัวเองเรียนสูง
พระ วรขิงในพระอุโบสถ ก็จงประทานพรมอบพรที่ดีอันประเสริฐให้พวกเราเติบโตเป็นคนเก่งคนดี มีความสำเร็จมีความก้าวหน้า เป็นกำลังที่ดีของแผ่นดิน หากเป็น
นะคะมาเอาหมูกระทะลูก พอดีเลยอ่ะพอดีไหมก็ไม่พอดี อันนี้ของชวกรใช่ไหม เอาเอาให้ชวกรเลย โอ้ เอาถุงนี้เลยแล้วแต่เธอจะแบ่งและ เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเนาะไม่ว่าระหว่างเพื่อนกับเพื่อนหรือเพื่อนนักเรียนกับ kru nun นะคะ มีดุกันบ้าง ใจดีบ้างใช่ไหมคะ ใจดีก็ใจดีดุก็ดูดุ